สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนหน้าตัวละครนะครับด้วย AI นะครับ หลายคน ต้องการนะครับที่จะใช้ภาพในการ ทำนิยายแชทนะครับเป็นตัวละครตัวนั้นตัวนี้นะครับ หรือว่า อาจจะเอารูปนะครับไปทำเป็นปก หรือจะเอาไปใช้ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือคุณจะเปลี่ยนหน้าตัวเองนะครับใน Facebook นะครับด้วยหน้าที่ดีขึ้นเหมือนไปศัลยกรรมมานะครับ ก็เหมือนกันได้หมดนะฮะถามว่าตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าเป็น ตัว ในการเปลี่ยนหน้านะครับ เอาหน้าอื่นมาใส่ แต่คือถามว่ามันใส่เลยไหม มันซ้อนภาพเข้าไปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็คือ คุณยังมีโครงหน้าของคุณเหมือนเดิมเป๊ะเลย นะครับอ่ะ ดูภาพนะครับ ภาพขวาสุดเนี่ยนะฮะภาพขวาสุดเนี่ยเป็นการรวมตัวของผู้ชายนะครับ ชุดนี้ หน้าตาจะแบบว่าคิ้วตกๆหน่อยนะครับ คิ้วขมวดนิดนึงนะฮะแล้วก็แววตาก็ดูแบบเศร้าๆนะครับ ทีนี้ผมก็เอามารวมกับไอ้คนนี้ที่หน้ายาวๆแล้วก็หน้าสะอาดสะอ้านแล้วก็ หน้านิ่งๆนะครับ ดูไม่ได้คิ้วตกคอสั้นอะไรมาก นะภาพออกมาก็คือไอ้คนเดิมนั่นแหละฮะแต่คือ หน้าตาเขาแบบสะอาดสะอ้านขึ้นดูเรียบร้อยขึ้นอะไรต่างๆนะครับ ก็มีการผสมผสานทีนี้มาดูตรงกลาง นะครับ ภาพเนี่ย มันก็คือไอ้คนธรรมดาเนี่ยแหละ ทีนี้ไอ้ภาพที่เอามาเสิร์ฟนะครับเอามาเป็นเอาหน้าแปะเข้าไปเนี่ย เป็นตัวที่ดูแบบเป็น CG นะครับ แล้วก็ดูอัปลักษณ์นิดนึงนะครับผมงอกจมูกโตนะครับ ทีนี้ไอ้หน้ามันกลมๆอ่ะ มันก็เลยทำให้ ไอ้ภาพนี้นะครับไอ้ภาพต้นฉบับเนี่ย มันหน้าก็เลยสั้นลงนะครับ ใหญ่อ้วนๆขึ้น แล้วจมูกก็โตขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเขาใช้AI ในการวิเคราะห์นะครับของภาพเดิม แล้วก็ดูโครงสร้างของใบหน้า นะครับ โครงสร้างของใบหน้านะครับ ของภาพใหม่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยแล้วเขาก็ไปเอาไปทำให้มันเกิดขึ้นคิ้วตรงคิ้วตกมีโหนกคิ้วอะไรต่างๆนะครับเขาก็ไปทำนะครับ ดูอาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่มันเป็น CG ทีนี้ผมลองเอาตัวนี้ขึ้นมาบ้างนะ ภาพซ้ายสุดเนี่ยก็คือเอาไอ้ตัวที่เป็น CG เนี่ยนะครับ มาเฮ้ย นะครับเป็น CG มาเนี่ยเราก็ ดูตาถมึงทึงดุเลยนะครับ แล้วสังเกตหนวดนะครับ หนวดก็เป็นเส้นๆนะฮะแต่คือว่า ไอ้ภาพที่สองเนี่ย เคราของเขาเนี่ยมันจะไม่ยาว แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีแบบมีงอกอ่ะนะมันงอกนะครับ มันก็จะดูเรียบร้อยมีงอก แล้วก็หน้าตาแบบใจดียิ้มอะไรต่างๆนะครับนะดั้งก็จะยาวๆนะครับ เห็นไหมครับ พอมันผสมกันปุ๊บ เฮ้ย จากรูปร่างอ่ะที่มันไม่ใช่คนนะฮะคือมันเป็นแบบมันเป็นทำเป็นสามมิติมาไงมันเป็นทำเป็นสามมิติ แต่ทีเนี้ยพอมันเจอหน้าตรงนี้เข้าไปนะครับเฮ้ยมันยิ้มขึ้นมาได้ แล้วมันดูแบบ ดูเหมือนคนขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับนะสมมุติใครทำสามมิติแล้วดูแล้ว ทำหน้าออกมาแล้วไม่เหมือนคนแล้วก็เอามาลองทำดูทีนี้อ่ะผมจะมาลองเลยนะครับ วิธีการก็คือคุณ drop นะครับก็คือลากภาพมาหรือ browse นะครับ browse ในเครื่องหรือว่าจะ paste เข้าไป นะครับภาพที่ใช้ได้เป็น JPEG นะครับตระกูล JPEG PNG ขนาดสูงสุดก็คือ5เมกะไบต์นะครับเราจะไปดู ในนี้นะครับ ผมจะดูว่าอะไรยังไง นะ เดี๋ยวเราลองคนใส่แว่นมันดีกว่านะ เฮ้ย คนนี้คือใครวะโทนี่สตาร์กวะเนี่ย นะดูนะครับ ผมจะลองดู นะครับ ทีนี้ถ้าเป็น Windows กด Ctrl V นะครับ เป็น Mac กด Command V นะครับในการ paste เข้าไป นะครับ ภาพที่เรา copy ไว้เมื่อกี้นะครับ คือข้อดีของการที่เราเอาภาพ มาจากอินเทอร์เน็ตก็คือยังไงมันไม่เกิน5เมกอยู่แล้ว นะครับ อันเนี้ย ทีเนี้ย นะครับ มันก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ กรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณไปกดไหนไหมคือเข้ามองเนี้ย มันจะมีขึ้นว่า change face นะครับ เข้ามาในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วถ้าเกิดคุณเอา cursor นะครับออกมาจากกรอบสี่เหลี่ยมเขาบอก change body change body ก็คือ change ภาพเนี่ยเปลี่ยนภาพนี้นะครับ ทีนี้เรากดไปนะ change face นะครับ มันก็จะมี ภาพที่เป็น AI generate ขึ้นมานะครับของเขา นะฮะ มาให้ดูเนี่ยว่าเราจะเอาไงให้มีผู้หญิงด้วย ผู้หญิงหรือเปล่า นะครับ เราลองทำให้เขาอ้าปากดูซิ มันมีไหม ลองเอาตัวนี้นะ ปุ๊บ มันก็จะทำการเปลี่ยนหน้านะครับ face off นะครับ ดูซิว่าผลออกจะมายังไงปุ๊บ มา มันก็ยิ้มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ รอยตีนกาอะไรก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ลองเปลี่ยนใหม่สิ ลองเปลี่ยนเป็นหน้าบึ้งๆนะ อันนี้คือเขาไม่ได้หันตรงนะครับ แต่ว่า AI เนี่ยมันสามารถคำนวณได้นะครับคำนวณได้ ทีนี้ก็คือ ภาพมันไม่ได้เห็นฟันนะครับ มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้ จริงภาพมันยิ้มแป้นนะฮะแต่ทีนี้ก็คือ มันก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าบึ้งได้นะครับ มันก็ได้แค่เปลี่ยนโครงสร้างนะครับ ว่าไอ้หน้าบึ้งๆเนี่ยเวลาไปยิ้มมันหน้าเป็นอย่างนี้นะครับนะเปลี่ยนโครงสร้างของหน้าเป็นอย่างนี้ นะก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เอาผมมาเปลี่ยนใหม่บ้าง ผมลองแบบที่ อยากจะลองนะครับเฮ้ยถ้าเกิดเราทำเป็น นี่ล่ะ เป็นภาพแบบเป็นภาพวาดตัวละครอย่างนี้ล่ะทำได้ไหม เรามาดูกันนะครับผมก็ยังไม่เคยได้ลองนะครับ แต่เราก็จะมาลองกันตรงนี้แหละ นะครับ ดูได้ไหม ดูนี่เดี๋ยว ไอ้เมื่อกี้มันเป็นแว่นสีนะครับ นะมันเป็นแว่นสีแต่ว่าพอมันเปลี่ยนปุ๊บมันกลายเป็นแว่นแบบแว่นใสแหละ ตรง AI generate นะครับ ค้างไปแล้ว อ่ะเราหน้าฝรั่งนะครับ AI generate ไม่ได้นะครับ ลองดูหน้าฝรั่งดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนดูดิ นะ AI ทำได้ไหมนะครับ <laughs> เป็นได้จริงๆนะ จากเมื่อกี้แบบเขาสวยๆอยู่ดีกลายเป็นฝรั่งแบบหน้ามีรอยเหี่ยวย่นเลยนะครับนะเอาทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาของไอ้ที่มันสำเร็จแล้วมันเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกเขาหน้าตาดีๆ เสร็จแล้วก็มาใส่แบบ มีโหนกแก้ม มีจมูกยาวอะไรต่างๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร คือแบบฝรั่งนะครับ มีรอยเหี่ยวย่นอะไรต่างๆนะครับเขาก็เอาออกมาฉะนั้น ภาพที่เขาเรียกว่า semi realistic นะครับ หรือ realistic นะ ก็ที่มันเป็นรูปคนเนี่ย มีแสงมีเงาอะไรต่างๆเนี่ยทำได้นะครับ AI ทำได้นะครับ ก็เอาไปลองเล่นดูนะครับนะว่าไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ก็นะไม่ถูกใจหน้านี้เราจะเอาหน้าดาราคนนั้นคนนี้นะครับ เปลี่ยนหน้าตัวเองเป็นดาราเป็นคนสวยเชิญได้เลยนะครับ ได้เลยนะฮะ